ก็เล่าเป็น
อาจจะต้องบอกก่อนไหมบางคน bank run คืออะไร
อ่า bank run
ธนาคารวิ่งหรือวิ่งไปหาธนาคาร
วิ่งไปหาธนาคารนะ
โอเค
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไปต่อคิวหน้าธนาคารเลยนึกนึกภาพแบบเหมือนเราจะเข้าไปทำธุรกรรมที่ธนาคารแบบบ้านเรานะครับผมแต่ว่า
อ่า ซึ่งผมไม่คิดว่าจะได้เห็นจริงๆนะในแบบว่า
ในยุคสมัยของเราเนาะ
ใช่
ใช่
แล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
แล้วมันเกิดขึ้นจริงทุกวันนี้นะนี่เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ financial crisis ที่เกิดขึ้นในปี สองพันแปด เนาะ Subprime เนาะก็ตอนนี้เนี่ยเราเราเกือบแล้วนะ ต้องบอกว่าทุกคนเราเกือบแล้วนะ ก็ มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จริงๆมันเป็นเหมือนโดมิโนด้วยแหละ ก็ตอนแรกเนี่ยตัว Silvergate นะครับผมเป็นธนาคารที่ Coinbase ก็เป็น partner ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็น crypto friendly เนาะก็หยุดให้บริการไปในช่วงวันที่สามเนาะเราเคยเล่าไปแล้วนะครับ ก็วันที่เจ็ดเนี่ยก็ประกาศหยุดให้บริการทั้งหมด แล้วก็จะขาย asset ทั้งหมดทิ้งนะครับ โดยก็ให้เหตุผลว่าเกิดจากสภาวะตลาดเนาะแล้วก็เขาถูกเพ่งเล็งทางกฎหมายด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็น โดมิโนตัวแรกนะครับผม จริงๆเนี่ยไส้ในของเขาก็คงคล้ายๆกับทาง เอส วี บี นี่แหละ เดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังว่า เอส วี บี เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ทาง หลังจากนั้นเนี่ยวันที่เก้าตัวหุ้นของ เอส วี บี ก็ร่วงไปกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่มีคนเนี่ยพยายามเข้ามาถอนเงินที่ธนาคารนะครับมากกว่า สี่สิบสอง billion ดอลลาร์นะก็ สี่พันสองร้อย ล้านนี่มันเยอะมากนะครับผม คนก็เข้ามาต่อคิวหน้าธนาคารแบบนี้แหละ แล้วก็ขอย้ายเงินจากธนาคารจาก เอส วี บี เนี่ยก็ไปอยู่ธนาคารใหญ่ๆ อย่าง เจ พี Morgan อย่างเงี้ยผมก็เกิดก็มีด้วยนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยก็เกิดปัญหาสภาพคล่องเนาะ ต้องบอกว่าทาง ธนาคารพวกนี้เขามีวิธีการในการ หากำไรจากการที่เอาเงินฝากจาก <coughs> คนที่เป็นรายย่อยเนาะไปฝากในตัวสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงแล้วก็ความเสี่ยงต่ำอย่าง ตัวพันธบัตรรัฐบาลเนาะแล้วก็ให้ดอกเบี้ยของคนฝากน้อยๆแล้วก็ไปกินดอกเบี้ยของเงินฝากรัฐบาลเยอะๆนะครับผม ซึ่งปัญหาคือในช่วงที่เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยสูงมากเนี่ยมันทำให้ตั๋วที่เขาเคยซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่เคยได้ดอกอย่างอาจจะเป็นประมาณสิบปีได้ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะพอข้ามมาปีถัดมาคือปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ดอกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยดอกขึ้นมาเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นทั้งดอกระยะสั้นและดอกระยะยาวนะครับมันทำให้การ asset ของเขาเนี่ยมูลค่าต่ำลงนะเพราะว่าตัว yield ที่ต่ำลงเนี่ยมันทำให้ตั๋วที่ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาไปขายเพื่อ liquidate เป็นเงินสดเนี่ยต้องถูก discount ลงมานะครับซึ่ง
คือต้อง offset กัน
ใช่ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอเขามีเงินสดมาจ่ายคนที่มาเป็นผู้ฝากเงินไม่พอก็ทำให้เขาต้องเทขายตัว asset ที่เขามีอยู่จริงๆมันสามารถปล่อยให้ maturity ได้แต่มันต้องรออีกนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาต้องการเงินตอนนี้เลยเขาเลยต้องไปขายทิ้งในราคา
อ่า
discount ก็เกิดเป็นการ realize loss ขึ้นมาจริงๆนะครับผมก็คือขาดทุนทางบัญชีแบบจริงๆ
อ่า
แล้วก็ทำให้สภาพคล่องเนี่ย เสียไปด้วยนะครับผม
ก็จริงๆ ถ้าเล่าเป็นแบบ full timeline จริงเลยแล้วกันนะแบบไอของไออันเนี้ย
ครับ
บางคนอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าแบงก์ส่วนใหญ่ก็คือใช้ระบบ fractional reserve
อ่า
ฝากมาหนึ่งร้อย
นี่ key keyword หลักเลยนะครับผม fractional reserve banking
อ่า ใช่
ก็คือการ
ฝากมาหนึ่งร้อย
ฝากมาหนึ่งร้อยนะครับ
สิบเนี่ยเราเก็บมาให้แล้วเก้าสิบอ่ะเราต้องเอาไปลงทุน
ใช่
ใช่เพราะว่าก็ต้องหาใครเขาจะรับเงินฝากฟรีๆไม่ได้ใช่ป่ะครับเขาก็ต้องทำอย่างอื่นอีกอย่างก็คือมันก็คือการแบบหมุนเวียนธุรกิจอะไรไปด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับโดยหลักการก็คือเหมือนทางคือก็มาเล่แบงก์อะที่มุ่งเน้นไปทางด้าน วี ซี อะ
ครับ
สตาร์ทอัพเนี่ย ช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือเขาได้รับเงินฝากมาเยอะมาก
อืม
แต่ว่าปล่อยกู้ไม่ทันจริงๆบางคนไปกู้อะไรอย่างเงี้ยปล่อยแบบอัดฉีดพวก
ครับ
วีซี
อ่า
อะไรเหมือนเดิมแต่ปล่อยกู้ไม่ทัน
อืม
ปล่อยกู้ไม่ทันก็เลย
ก็คือมีมีเงินเหลือเยอะแต่ว่าก็คือให้กับธุรกิจเพราะว่าจริงๆเขาอ่าเป็นการเป็นแบงค์ที่ตั้งมาเพื่อให้ทาง
อ่า
วี ซี หรือทางพวก tech ทั้งหลายมากู้เงินเนาะแต่ปรากฏว่ามีเงินเหลือเยอะแล้วก็
ใช่ใช่
tech ก็ไม่มากู้
ก็เลยไปซื้อ ตราสารหนี้ดีกว่าแต่ดันไปซื้อตราสารหนี้ที่เป็น
อ่า ระยะยาว
ระยะยาวและในช่วงนั้นเหมือนเขาซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนโควิด
อืม อืม
ก็คือมันยิวประมาณแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เอง
ใช่
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ก็ถืออะไรอย่างนี้เรื่อยๆมาแล้วเงินฝากก็ดันลดลงด้วย
ใช่
แล้วก็โดนกดดันทาง Moody ว่าเอ้ย อ่าช่วงช่วงที่ผ่านมาในช่วงเนี้ยอย่างที่บอกว่าเฟดเขาปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วมันทำให้ตราสารหนี้พวกนี้จริงๆอ่ะมันเกิด unrealized loss อยู่แล้วเรื่อยๆ
อืมใช่ใช่
ใช่ป่ะครับเพราะว่าในหลักการของการที่เออ เอ่อก่อนหน้านี้เราซื้อตราสารนั้น สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซื้อวันนี้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมเราถ้าจะเราจะขายต่อใครเขาจะไปซื้อของเก่าเราก็
เออในราคาเท่าเดิม
เราก็เลยต้อง discount เพื่อมา offset กันนะครับเพื่อให้มันได้
อืม อืม
return เท่าไหร่
ครับ
ทีเนี้ย เขาก็โดนกดดันว่าเออพอมันเกิด unrealized loss ขนาดเนี้ยเออ เรตติ้งคุณจะตกนะ
อืม ก็เรียกได้ว่า
เขาก็เลยแล้วก็แล้วก็ในเรื่องสภาพคล่องอะไรอย่างนี้ด้วยเขาก็เลยแบบโอเคงั้นวิธีทางแก้ของเขาที่เขาวางแผนไว้คือเดี๋ยวจะเทขายพวกนั้น
โดนทุกทาง อืม อืมเทขายตัว
ประมาณเกือบสอง billion
พันธบัตรรัฐบาล
เสร็จแล้วก็จะออกทุนเพิ่ม
อ่าเพิ่มทุนเพิ่ม
อ่า โดยอ่าโดยนักลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยออกทุนเพิ่มประมาณเท่าๆกันประมาณสอง
อ่าใช่ เนี่ย
billion เนี่ยแหละ
สอง billion
เสร็จแล้ว พอขายปุ๊บแล้วบวกกับจริงๆอ่ะผลประกอบการก็เริ่มบางคนเริ่มมองเห็นแล้วตั้งแต่คิว
ครับ
สี่ อะไรเงี้ยปีที่แล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็ค่อยขายปุ๊บเกิด realize loss แล้ว
ครับ
แล้วค่อยมาประกาศหาทุนเพิ่มคนแล้วหุ้นก็ตกก่อน
ใช่
เสร็จแล้วคนก็กลัวกันว่าเฮ้ยมันจะไม่มีเงินของเราอยู่หรือเปล่านะคนก็เลยแห่ไปถอน
ใช่ใช่ เข้าไปรุมถอนอืม
พอแห่ไปถอนก็เกิด bank run
ใช่
นะครับ
ก็
ก็ตามคาดนะครับ
ก็เนี่ยแหละครับก็ มันก็เป็นเหมือนเอ่องูกินหางเนาะพอ ความไม่มั่นใจก็ไปถอนเงินพอถอนเงินก็ไม่มีเงินให้ก็เลยล้มนะครับผม
ใช่
ก็
ซึ่งอันเนี้ยบางคนเขาถึงขั้นบอกว่าเออ คนที่วางแผน strategy เนี้ยคือแบบเสี่ยงมากๆเพราะมันมีตั้งหลายปัจจัยหนึ่งคือในเรื่องของการที่แบบว่าคนฝากส่วนใหญ่เขาก็เป็นฝากระยะสั้นแต่คุณเอาไปซื้อตราสารหนี้ระยะยาว
ใช่ ครับ ระยะยาวอืม
แล้วก็
แล้วก็ไม่มีการ hedge ความเสี่ยง
แต่ละบัญชีอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นบัญชีที่เป็นของ วี ซี เจ้าใหญ่ๆเป็นเงินก้อนใหญ่ๆที่เกินกว่า
ครับ
เอฟ ดี ไอ ซี ที่เขา limit ไว้
อืม
แล้วก็ พวกเนี้ยหนึ่งคืออ่า คนพวกนี้เขาค่อนข้างจะ move เงินก้อนใหญ่ๆตามยิวอยู่แล้วเพราะงั้นอ่ะมันมีโอกาสที่จะโยกเงินออกไปได้สูงด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ ครับ
นะครับ
ก็ประมาณนั้นเนาะก็วันที่สิบเนาะเราก็เห็นการเข้าแทรกแซงโดยการสั่ง ปิดกิจการนะครับโดยที่ เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยเข้ามา take over เลยนะครับ เอฟ ดี ไอ ซี ก็คือทาง หน่วยงานของรัฐที่รับประกันเงินฝากเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับการรับประกันเงินฝากเนี่ยอย่างบ้านเราก็คือบัญชีละหนึ่งล้านบาท ของอเมริกาก็คือบัญชีหนึ่ง สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าใช่แต่ว่ารอบนี้บอกว่า
อ่า
จะ
ใช่
ได้หมดเกินกว่าสองแสนห้า
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรามีอันนี้มาเล่าให้ฟังเนาะก็
ทีนี้มันส่งผลยังไงกับโลกคริปโต
ส่งผลยังไงอ่าส่งผลกับโลกคริปโตนะครับโดยตรงนะครับคือทาง ยู เอส ดี ซี นะครับหรือว่าอันนี้ต้องเป็นบริษัทผู้ออกครับชื่อว่า Circle นะครับผมก็เขาบอกว่าเขามี cash นะครับที่ deposit อยู่ใน Silicon Valley Bank เนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ collateral นะครับผมก็ ตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบทำให้ทาง ราคาราคาของ ยู เอส ดี ซี เนาะแทนที่จะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์นะเนื่องจากเป็น stable coin เนาะก็ร่วงไปถึงจุดต่ำสุดที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับผมหรือว่า แปดสิบแปด เซนต์นะครับก็สาเหตุที่ที่มันร่วงเนี่ยคือจริงๆเนี่ยตัว stable coin เนี่ยมันควรจะมีกลไกของการ arbitrage นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าตัวโทเค็นเนี่ยมูลค่าต่ำลงกว่าหนึ่งดอลลาร์เนี่ยก็จะมีนัก arbitrage ละกันเข้าไปซื้อโทเค็นเข้าไปหา Circle แล้วก็ขอแลกเป็น fiat ออกไปนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ทำให้ กรณีที่มีการเทขายแล้วมูลค่าหลุด peg ก็มีคนที่หวังทำกำไรจากการ arbitrage ออกไปนะครับแต่ว่าในช่วงที่เกิดปัญหาเนี่ยคือช่วงวันวันเสาร์นะครับผมธนาคารปิดทำการก็ทำให้ ขาที่จะทำการ arbitrage เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับผมก็เลยทำให้คนที่อยากปิดความเสี่ยงเนี่ยเขาเทขาย ยู เอส ดี ซี ในตลาดแทนนะครับผมก็แลก ยู เอส ดี ซี เป็น ยู เอส ดี ที หรือว่าเป็น stablecoin ตัวอื่นหรือหรือจริงๆก็มีคนที่เข้ามาซื้อ Bitcoin เลยนะครับผมในวันนั้นนะครับเพราะว่าเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วก็ในเมื่อ
อ่า
liquidity มันไม่พอแล้วกันแล้วก็ตัว Bitcoin เนี่ยก็เป็นคริปโตที่มี liquidity ในการแลกกับ ตัว stablecoin จำนวนมากได้นะครับผมก็เลยมีคนช้อนคริปโตไปด้วย ยู เอส ดี ซี ด้วยซ้ำนะก็ทำให้ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยจากข่าวเนี่ยแทนที่ Bitcoin จะร่วงแบบร่วงหนักนะครับกลายเป็นว่า Bitcoin เนี่ย stable อยู่กับที่นะครับแล้วก็มีจังหวะที่ขึ้นมาเล็กน้อยด้วยนะครับเนื่องจากว่าคนเนี่ยก็ ใช้ ยู เอส ดี ซี ที่หลุด peg ไปเนี่ยช้อนซื้อตัว Bitcoin ไปนะครับผม ก็จริงๆก็ปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้ทางเอ่อ Circle เนี่ยก็ต้องออกมาแถลงการณ์เนาะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวสินทรัพย์ที่ค้ำประกันตัว ยู เอส ดี ซี เนี่ยมันก็มีหลายอย่างไม่ได้มีแค่ตัวเงินสดเนาะก็อย่างที่บอกไปครับเงินสดที่ติดอยู่กับทาง Silicon Valley Bank เนี่ยมันอยู่มูลค่าประมาณ สามจุดสาม billion เนาะก็ คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยของทาง Circle เนี่ยก็มีในส่วนของ เป็นพันธบัตรรัฐบาลเหมือนกันนะครับแต่เป็นระยะสั้นเนาะหมดหมดอายุแบบเรียกได้ว่าประมาณสามเดือนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทำให้เขาก็มีสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมีสภาพคล่องสูงอยู่แล้วกันแล้วก็เขาก็ออกมาพูดว่าเนี่ยปัญหาที่มันทำให้ เขาไม่สามารถตรึงมูลค่าหนึ่งได้เนี่ยมันเกิดมันเกิดจากการที่คริปโตเนี่ยมันทำงาน ยี่สิบสี่ เจ็ด นะครับผมก็คือตลอดทุกวันนะครับแต่ว่า banking system เนี่ยมันทำงานมีวันหยุดด้วยก็เลยทำให้มีปัญหาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้แล้วทาง มีนักลงทุนคนไหนขาดทุนเนี่ยเขายินยอมที่จะเอา ยู เอส ดี เอา กำไรที่เกิดจากการบริหาร ยู เอส ดี ซี เนี่ยไปอุดด้วยนะผมก็ทำให้ช่วงประมาณ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็มีมูลค่ากลับขึ้นมาได้นะครับผมก็
จริงๆ ถ้าตามที่ดู ตีตีหนี้เสียกับทาง เรียกว่าถ้า Circle ตีเงินฝากกับทาง Silicon Valley Bank เป็นหนี้เป็นหนี้เสีย
ครับ เป็นศูนย์ อืม
มันก็ควรหลุด peg เหลือแค่แบบ ศูนย์จุดเก้าสอง
ใช่
แต่นี่คือเหมือนแบบ มันก็ไม่มีให้ทางทางออกมันมีไม่ครบ เพราะเป็นเสาร์อาทิตย์
อืม ใช่
แล้วก็คนก็panic กันเยอะระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่
ตอนแรกอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันเป็น reserve แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เลย dump ซะเหลือ ศูนย์จุดแปดแปด
อืมใช่ครับก็จริงๆก็มีหลายๆหลายๆคนที่ arbitrage ตรงนี้ด้วยแม้แต่ Vitalik ก็ช้อนซื้อ ยู เอส ดี ซี ในช่วงเวลานั้นนะครับผมเจ้าของเอ่อหรือผู้สร้าง Ethereum นะครับผมก็เห็นโอกาสก็ทำเหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเห็นว่าตัวสินทรัพย์ของ ยู เอส ดี ซี เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในลักษณะของตัวพันธบัตรระยะสั้นนะครับผมแล้วก็ ในรูปแบบ cash เนี่ยอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อยู่ในธนาคารอื่นๆเนาะไม่ใช่ธนาคารที่ล้มอย่าง เอส วี บี นะครับตอนนี้ก็มีการขยับไปไว้ในบัญชีของอีกธนาคารหนึ่งชื่อว่า B Bank of New York Mellon นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่เขาทำเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับคือย้ายสินทรัพย์ที่เป็น cash เนี่ยจากธนาคารที่มีโอกาสที่จะล้มไปธนาคารที่ น่าจะมีสภาพคล่องสูงอยู่นะครับผมเป็นแบงค์ที่ขนาดใหญ่นะครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยวันนี้นะครับก็ ยู เอส ดี ซี กลับมาตรึงมูลค่าได้ที่หนึ่งที่เรียบร้อยนะครับก็ ต้องเอ่อเรียกได้ว่าผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างมาแล้วก็ ตลาดก็เริ่มหายแพนิคแล้วกันเนาะก็ทำให้มูลค่าเนี่ยกลับมาตรึงได้นะครับผม
แต่สรุปว่า Stable Coin ที่ผ่านมาไม่มีตัวไหนที่แบบว่า ประวัติดีๆ clean clean สักตัวเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่
บี ยู เอส ดี ก็น่าจะอยู่อีกไม่นาน
ใช่ก็ถูกทาง เอส อี ซี เล่นนะครับ เอ็น วาย ดี เอฟ เอส เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อ ยู เอส ดี ที เนี่ยก็ถึงแม้ว่าที่ในช่วงเหตุการณ์ของ ยู เอส ดี ซี เนี่ย ยู เอส ดี ที เรียกได้ว่า แข็งมากกว่าหนึ่งดอลลาร์อีกนะเพราะว่ามีคนซื้อ
อ่า
ยู เอส ดี ที นะครับโดยการขาย ยู เอส ดี ซี ใส่ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นการที่ตัว ยู เอส ดี ซี เนี่ยไอ้ ยู เอส ดี ที เนี่ยมัน ไม่ได้มีข่าวร้ายในช่วงนี้แล้วกันแล้วก็ การ audit หรือการ ชี้แจงอะไรของ ยู เอส ดี ที เนี่ยมักจะ ไปในทิศทางที่ ไม่ได้บ่งบอกว่าเอ้ยบัญชีเขามีอะไรเท่าไหร่แต่เป็น
อ่าคือไม่ค่อย transparent ขนาดนั้น
ไม่ค่อย transparent ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ถูก stress test มานานคือเอ่อ ต้องบอกว่า ยู เอส ดี ที เนี่ยอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมแล้วก็เคยหลุด peg มาหลายต่อหลายรอบแล้วแต่ว่าทุกอย่างทุกครั้งเนี่ยมันก็กลับมาที่หนึ่งดอลลาร์ได้ก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นใน ยู เอส ดี ที เนี่ยไม่ได้มาจากการเห็น ตัว audit หรือสินทรัพย์ค้ำประกันแต่มาจากการที่เขามีประวัติยาวนานแล้วก็การถูก stress test มาหลายรอบนะครับจริงๆ การที่ ยู เอส ดี ซี เนี่ยมัน หลุด peg ครั้งนี้เป็น stress test เรียกได้ว่าครั้งแรกๆของ ยู เอส ดี ซี เลยนะครับผมก็ต้องเอ่อต้องบอกว่ายังแพ้รุ่นพี่อย่าง ยู เอส ดี ที อีกไกลนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ วันนี้เราก็เห็น ตัวแบงค์นะครับเริ่มล่มมา ต่อเนื่องนะครับโดยที่อันนี้เป็นแบงค์ชื่อว่า Signature Bank นะครับก็คือถูกสั่งปิดโดยหน่วยงานรัฐนะครับของนิวยอร์กโดยอ้างว่าจะเกิด systemic risk นะครับผมซึ่ง Signature Bank เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารที่เป็น Crypto Friendly นะครับผมโดยที่เขาก็ เป็นหนึ่งในแบงค์ที่ให้บริการโอนเงินในช่วงวันหยุดนะครับผ่านระบบชื่อ Signet นะครับอย่าง Signet Sig เอ่อขออภัยครับ Silvergate Bank เนี่ยก็มีระบบชื่อว่า Send Network นะครับผมซึ่งให้บริการในช่วงวันหยุดเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าทางแบงก์อเมริกาเนี่ยเขามีข้อจำกัดเรื่องของวันหยุดเนาะพอเป็นแบงก์พวกนี้เนี่ยเขา อนุญาตให้โอนเงินวันหยุดได้เนี่ยมันก็เหมาะกับ ธุรกิจที่เป็นคริปโตนะครับผมซึ่งสองแบงก์ที่เป็น crypto friendly เนี่ยถูกปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็ Coinbase ก็ย้าย partner ไปให้บริการฝากเงินเป็นแบงก์ชื่อว่า Cross River Bank นะครับผม
แต่ของ Signature นี่คือแบบ เหตุผลเรื่องราว detail อะไรค่อนข้างน้อยนะ
ใช่ค่อนข้างน้อยเดี๋ยววันนี้
เขาก็คืองงๆกันอยู่ดีอ้าวไปด้วยแล้วเหรอนึกว่าจะมาเขาเรียกว่าไงขยับตัวขึ้นมาเป็น
ใช่
Silvergate แบบสองแทน
อยู่ดีๆก็โดนปิดงงๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็มีข่าวอีกแบงค์หนึ่งแล้วนะครับผมชื่อว่า First Republic Bank นะครับก็มีคนทยอยถอนเงินสดออกมานะครับโดยหุ้นของตัว First Republic Bank เนี่ยก็ปรับตัวลดลงมากว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนปิดตลาดแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ตอนนี้ action เนี่ยที่ทาง regulator นะครับเข้ามาแทรกแซงนะครับผมก็คือทางเฟดหน่วยงานประกันเงินฝากนะครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเข้าแทรกแซงโดยการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยของ Silicon Valley Bank นะครับโดยที่เขาจะเข้ามาประกันเงินฝากให้ผู้ฝากเงินในตัว Silicon Valley Bank แล้วก็ Signature เนี่ย โดยที่ประกันทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่ สองร้อยห้าสิบ เค นะครับหรือ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งบัญชีนะครับก็อันนี้เป็น หนึ่งในกลไกที่ทำให้เกิดความแพนิคน้อยลงแล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ประกาศตัว Bank Term Funding Program นะกันก็ เป็น พูดง่ายๆนะครับผมคือการที่จะเข้ามา ให้สภาพคล่องกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายนะครับที่ มีสินทรัพย์ที่อาจจะด้อยมูลค่าอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Treasury Bill หรือว่า ตัว เอ็ม บี เอส นะครับ Mortgage Backed Security นะครับสามารถที่จะ เอาตัวสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยมาขอแลกกับเงินที่ มีในกองกลางเนี้ยในอัตราที่เข้ากับราคาหน้าตั๋วเลยนะครับผมก็พูดง่ายๆคืออันเนี้ยคือ กึ่งกึ่ง คิว อี นะครับผมในการอัดฉีดสภาพคล่องให้กับทางแบงค์นะครับหรือเป็นพูดง่ายๆก็คือการ
อ่า
bail out ด้วยนะครับผม แบบที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันแปด นะครับเพราะว่าตัวตัว Treasury Bill อย่างที่เราเคยเล่าไปนะครับของตัว Silver Silicon Valley Bank เนี่ยมัน ควรจะมีมูลค่า discount ลงมานะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทาง regulator เนี่ยบอกว่าจะช่วยเข้ามารับประกันมูลค่าให้แบบที่ ถ้าเกิดว่าเคยซื้อไปเท่าไหร่ก็เอาคืนเงินไปเท่านั้นเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่
อ่า
ไม่ปกตินักนะครับผม
คือเรื่องนี้นี่บางคนเขาก็ไม่ชอบในต้องต้องแยกก่อนนะมันมีสองอย่างที่ทาง ทางเขาเรียกไงทางเฟดเข้าไปช่วยแล้วกันเนาะก็คือหนึ่งก็คือบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว ไอ้เงินฝากอะ ไม่ต้องห่วง
อืม
เกินสองแสนห้าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
อืมเดี๋ยวช่วยนะครับ
คนก็บอกว่าเอ้ยเอาเงินใครมาช่วยวะ
อืม
เขาก็บอกว่าเออ
ไม่ใช่เงินของผู้เสียภาษี
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษีเป็นเงินที่แบบว่ากองกลางของเหล่าธนาคารที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันแต่ใครจะรู้นะครับ
อ่า อืม ใช่ ใครจะรู้ครับผม
<laughs> อย่างที่สองก็คืออันนี้อีกคือมาช่วยที่แบบว่าอันนี้คือเหมือนมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำเลยครับ
ใช่
แต่ว่า ก็คือ เอา อ่า เอาตราสารพวกนี้มาค้ำแทนนะครับมาช่วยแต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องพวกนี้
ครับ ใช่ใช่
มันก็เป็นเหมือนเรื่องให้ข้อคิดว่าเอ้ย หนึ่งคือ ภาพมันซ้ำรอยกับตอนเมื่อก่อนอีกแล้วที่แบบว่า
ใช่
พวกคุณไป take risk กันเองอะ แล้วแบบว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ช่วยเหลือแต่กันเอง
ใช่ อืม
เออก็คือเป็นภาพเดิมๆที่แบบว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นรอบที่แล้วก็คือเอาเงินคนตัวเล็กมาช่วยอุ้มคนตัวใหญ่แล้วคนตัวใหญ่พวกเนี้ย
อืม
ก็ชอบที่จะทำ moral hazard ในการที่แบบเออก็ take risk ไปเดี๋ยวก็มีคนอุ้มมีคนช่วยต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดในกรณีที่ในส่วนของแบงค์เนี่ยก็
อืม ใช่
อ่า take risk ในเรื่อง investment
ครับ
ส่วนคนฝากเนี่ยก็เฮ้ยแบงค์นี้ ถึงแม้อาจจะดูเสี่ยงแต่ดอกเยอะฝากดีกว่าเพราะเดี๋ยวรัฐก็มาอุ้ม
อืม ใช่
แล้วก็ก่อให้เกิดแบบพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อ่าใช่เหมือนเป็นเอ่อวกงูกินหางที่แบบ
อ่า
ไม่ไม่มีทางออกเป็น moral dilemma นะครับผม
นะฮะแล้วก็เลยเกิด สิ่งนี้
นี่เลยครับ อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์
นะครับ
Time นะครับ ในวันที่ Bitcoin เนี่ยถูกปล่อยตัว Genesis Block ออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูในหนังสือเล่มนี้ได้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าเอ่อ Bitcoin เนี่ยเกิดมาใน moment แบบนี้เลยนะครับ เมื่อปี สองพัน สองพันเก้า นะครับผม อ่า ก็ Chancellor on the brink of second bailout นะครับ อันนี้เป็นข้อความที่ถูกบรรจุไว้ในบล็อกแรกของ Bitcoin เลยนะครับผมว่าณตอนนั้นเนี่ยทาง สภาเนี่ยก็มีการ มีการ bail out ตัวธนาคารขนาดใหญ่นะในช่วงวิกฤต Subprime นะครับผมก็ ต้องบอกว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับผมที่ Bitcoin ขึ้นในวันนี้นะครับเพราะว่า
อ่า
moment ไล moment เนี่ยแบบนี้นะครับผมมันกลับมาอีกแล้วนะครับ
ด้วยราคานี้อีก
ด้วยราคานี้นะครับราคาที่ย่อลงมาจาก all time high เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ น่าสนใจนะครับว่าเอ้ย ตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยเริ่มหมดศรัทธาใน ระบบ traditional finance หรือเปล่านะครับผมแล้วก็มองหาทางเลือกในการหนีไปถือ asset ที่สามารถเป็นเจ้าของได้แบบจริงๆนะครับแล้วก็ไม่มี limit ในการ รับประกันเงินฝากด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถถือได้เป็นเจ้าของได้จริงๆ
อ่า purchasing power ไม่ได้ลด
แล้วก็ purchasing power ไม่ได้ลดนะครับผม
ถ้าราคาไม่ได้ลงมาเยอะจัง
ถ้าราคาไม่ได้ลดนะครับผมอ่านี่ก็ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยเกิดขึ้นมาใน moment แบบนี้เลยนะครับผม ก็ขออัปเดตนิดนึงนะครับก็ ใกล้จบแล้วนะครับผมยาวมากนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทาง
อ่าใช่
ซี เอ็ม อี นะครับก็ออกมาโหวตกันแล้วนะครับผมว่าอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในครั้งถัดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติมากนะครับข้ามสัปดาห์มาแต่ว่า ก่อนหน้ายังพยายามขึ้น ห้าสิบ basis point อยู่เลยอยู่ดีๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับอาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ Signature Bank นะอันนี้ผมว่า อยากมาอัปเดตแล้วกันเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นความพยายามในการตัดขาคริปโตช่วงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในในส่วนของ
อ่า
ตัว Signature Bank เนี่ยเป็นแบงค์ที่ ถูกสั่งปิดโดยทางทางรัฐบาลนะครับแต่ว่า คุณดอชแฟรงค์เนี่ยเป็น หนึ่งในบอร์ดของ Signature Bank นะครับซึ่งเขาอยู่ในปี สองพันแปด Financial Crisis ด้วยเนาะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นว่ามีตัว Objective ที่เข้ามาปิดเขานะครับตัว Signature Bank นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องขนาดนั้นนะครับมันเหมือนกับว่าการที่เข้ามาปิดตัว Signature เนี่ยอาจจะเป็นการพยายามป้องกันไม่ให้เกิด ขาที่เปลี่ยน fiat เป็นคริปโตได้ง่ายหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลือกในการ
อ่า
เข้ามาในโลกคริปโตของ